ห้ายกห้ายกครับ ห้ายกไปคนครับ สุดยอดมวยเล็กนะครับ อย่างสุดยอดนะครับออแกนกับมาลูกครึ่ง ไปคือแชมป์แชมป์รุ่นสามสิบสี่กิโลกรัมครับ มาสูงกว่านิดนิดแต่ว่าออแกนค่ายนี่สุดยอด พูดต่อไปครับราเชนชิงแชมป์กับเพชรภูผานะ เทียนทองกับปราบตรินชิงแชมป์หมดครับต่อจากนี้ไปเลยนะ ชิงแชมป์สามคู่ต่อเนื่อง คนจะสารเล็กไอ้งาหัก ดวลกับกระดูกเหล็กสิทธิ์พนมชัยเอกใหญ่ครับสอนทองกับยิ้มสยามตามมาครับ มวยละเอียดสี่ห้าคู่นะ ไหว้ครูสวยๆลูก มานี่เป็นลูกครึ่งนะครับ รูปหล่อ มวยจะเป็นสร้างของ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสวงวิหารแดง ยอดเยี่ยม แต่นี้พอดี น้ำเงิน ชื่อมา ลูกครึ่งนะ ส่วนแดงนี่ กอกลมเกลียว ต้องมีลูกน้ำด้วยครับกอกลมเกลียวท่านี้ มาหรือเปล่าท่านหัวหน้าคณะเรียกกอกลมเกลียว ไหว้ครูสวยๆกันทั้งคู่ คู่นี้มันจะต้องถึงฎีกาครับ ต่อหน้าท่านสสเอแล้วด้วยนะ มีข่าวล่าสุด เรื่องเงินเรื่องใหญ่ฉีดยากับแดง ถ้าแดงชนะสสเอมีค่าขนม หนึ่งพันบาท ได้เลยครับ ส่วนน้ำเงินชนะ นายกบอกว่าไม่น้อยนะ นายกเกษมบอกว่าเอาทันทีอีกหนึ่งพันบาทสุดยอดทั้งสองท่านปรบมือดังๆให้กับทั้งสองท่านได้เลย หัวใจใหญ่กว่าตับเนี่ยมันต้องอย่างนี้น้องชัดเจนนะดีแล้วนะอย่าไปใจมาดี แม่ไม่หักทิ้งด้วย หักหักลูกศรทิ้งด้วย ยิงไหมยิงไหม มาอีกแม่ลบตีอีกเหมือนเดิมแม่ลูกธนูหักแล้ว ถึงแชมป์ด้วยครับถึงแชมป์ด้วย ใครคือแชมเปี้ยน อบตคลองห้ารุ่นสามสิบสี่กิโลกรัมคู่นี้ครับ ออแกนแดงครับมาน้ำเงิน แม่ตะวันคนทอง มงคลมุมแดงนี่ คุณพ่อยังหนุ่มครับ นี่ก็สายเลือดสระเจิง โมปิแควต้องพระสรามพิสุรินทร์
ยิ่งต่อยิ่งขัง
ของสุรินทร์ขันขังทางด้านนี้ครับ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นายกอบจสระบุรีครับ เป็นรองนายก หนองสวงครับคนนี้นี่คือรุ่งโรจน์ศักดิ์ลินอดีตนักชกเจ้าของสวนอาหารปีกไม้ครับ ห้ายกสองปักสองหาความสุขสี่ตัวครับเรื่องเงินเรื่องใหญ่ ยก ที่หนึ่งของคู่นี้ครับ
ดีๆนะลูกนะ แรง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  แรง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  เอาดิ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 
สับขาอีกแล้ว มหกรรมเจาะยางข้างกระจกจะไม่ระเบิดกระจกไม่แตก ยางไม่เสริมด้วยเหล็กเดี๋ยวมันกันจะถึงสนิมยุ่ง อ่า ยืนระยะเรามาดูการยืนระยะ ในนอกดู ฮุกซ้ายลำตัว
เขามาเขามาวัว วัว
ดูนะครับดูลูกครึ่ง กับลูกไทย อ่าดูขวา
เดิน เดิน
คู่นี้เป็นคู่ถึงเงินด้วยฮุกซ้ายลำตัว เดินเข้าหาเพชรแกดู ไม่ยุบ
เฮ้ยยอมแล้ว
เอาไม่ยกตักฉีกตัวยาวๆ หาพันใน หมดยกที่หนึ่งครับมวยคู่ต่อไปขึ้นมาด่วนครับน้ำเงินนะ น้ำเงินเพชรภูผาเกียรติจำรูน ราเชนมาเรียบร้อยแล้วครับเชิญครับโอเค
สู้เขาได้สู้เขาได้แต่เราต้องไอ้นี่หน่อย เออเราเตะแรงกว่าเขาด้วยเราเตะแรงกว่าด้วยเนาะ โอ้เรามันช้าไปนิดนึงใช่ไหม
สักขีพยานคู่นี้ อาจารย์อรุณครับใครครับสักขีพยานครับ supervisor ใครครับคู่นี้ชิงแชมป์ใครฮะ
เสมอ เสมอเงิน
ขึ้นยกที่สองครับ ยกที่สองพี่เลี้ยงลงครับ
เตะแรงแรงเตะแรงแรง เตะแรงแรง
พี่เลี้ยงลงยกที่สอง
เดินเร็วหน่อย
ราเชนขึ้นมาแล้วครับภูผาขึ้นด้วย
ต่อยแรงๆต่อยยัง อย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อย ต่อยต่อยอย่าช้าอย่าช้า อย่าช้าเตะ เตะ เตะ ใกล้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 อย่าอย่าปุ๊ อย่าอย่าปุ๊ อย่าอย่าปุ๊
จำพวงยก ที่สอง คู่นี้ประกันกันถึงเงินแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องการทำมวย เป็นเงินกันให้ได้คู่นี้
เดินใกล้ๆใกล้ๆ
เดินเบียดกันไปขบวนเลย เบียดกันไป เป็นยกที่สามครับยกที่สาม
หัวแดง เดิน ไป
หมดยกที่สาม
ใจตัวนานเกินไป
ที่ตกลงครับยกที่สี่
เร็วๆหน่อย
ตัวแล้วถึงตัวแล้วแกแกเด็กยกเลย
เรา
หมดยกที่สี่
เยี่ยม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 
ต่อไปเป็นยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ ถ้าเบียดก็ต้องประกาศคะแนน ถ้าไม่เบียดกรรมการยกไปก็ได้นะครับ
พี่ออแกน
เพราะเป็นการชิงแชมป์ เป็นการประกาศผลคะแนนหรือการยกเดี๋ยวพี่คุยกัน ที่กรรมการนะครับ ให้ชัดเจนนะครับให้ชัดเจนประกาศคะแนนให้ชัดเจน เพราะเป็นการชิงแชมป์ครับ เสียงเราตก จะประกาศคะแนนนะเราจะประกาศคะแนน เดี๋ยวนะรอผลประกาศคะแนนครับเพราะเป็นการชิงแชมเปี้ยนนะต้องดูด้วยนะ รู้ผลแพ้ชนะท่านนายกนะนายกอัศวินเลาคาดคนขัน นะครับส่วนมอบ คู่นี้ได้ดูเดือดพี่น้องเห็นยังไงครับถ้าได้ดูเดือดขอเสียงปรบมือเลยครับ ท่านสสเอครับจะเป็นคนมอบรางวัลดูเดือดครับคู่นี้นะในขณะเดียวกันเลยแล้วรอผลจากประธานเทคนิคนิดนึง มันชัดเจนครับพี่น้องจะได้ไม่ต้องกังวลนะ เจ้าหน้าที่เชิญจากขัดด้านบนครับเชิญขึ้นมาเลยครับ
กัน
ขึ้นมาเลยฮะเจ้าหน้าที่เชิญเข็มขัดขึ้นมาเลย
ที่สีน้ำเงินเลือดออกมากอ่ะ
เอาชัดเจนเนาะว่าเขาไม่เรียบร้อยนะชัดเจน
แกหนักเกิน ใครจะชนะ
รอนิดนึงครับ
เออจริง ใครจะชนะเออใครจะชนะ
ท่านผู้ชมครับ ผลการให้คะแนนทั้งกรรมการทั้งสามท่านอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วนะ ก่อนอื่นครับขอเสียงปรบมือต้อนรับ ท่านนายกอัศวินวงศ์นาคและท่านสสเอดังๆหน่อยเร็ว เห็นไหมครับ เยี่ยมนะครับสาวเยี่ยมกันครับ ผลการให้คะแนนทั้งสามท่านดังต่อไปนี้ มุมแดง ท่านที่หนึ่งให้แดงสี่สิบแปด น้ำเงินสี่สิบเก้า ท่านที่สองครับ ให้แดงสี่สิบแปด ให้น้ำเงินสี่สิบเก้าครับ